สิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดก็มีความดับไปเป็นธรรมดา เมื่อ เราทั้งหมด
สวัสดี
นะ รวม ผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อให้
สวัสดีพี่น้อง
พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นศาสดาของพวกทั้งหลาย
<laughs> มาเด้อกินข้าว
อย่าไปเลย เราทั้งหมดต่างรวมวิหาร
พี่น้อง
ที่
มา
ก็เดินทางไปยังวิหารเวฬุวันทั้งหมด
โวไหล
เจ้าสำนักสนชัยปริพาชกเสียใจ จนอาเจียนเป็นโลหิตสดๆอุปติสสะทอดพระเนตรเห็นชายหนุ่มผู้เป็นหัวหน้าทั้งสองของกลุ่มคน250คนที่เดินมาแต่
ซ้อนกับเมีย
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
เต็นบ่ครับ
กล่าว
แหบเป็นตาหน่าย
แจ้ง เป็นของพวกข้าพระพุทธเจ้า จึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักพระผู้มีพระ โดยชอบเถิด พระวาจาอันนั้นและความใจ ทั้งหลายได้อุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว โกริตะก็ใช้นามใหม่ว่าพระโมคคัลลาเถระแต่ริบุตรเถระซึ่งต่อมาได้เป็นอัครสาวยกย่องจากพระพุทธเจ้าให้เป็นเอตทัคคะในทางมีปัญผู้ปรารถนาตำแหน่งอัครสาวกก่อน
กินบ่คักมันบ่แซ่บ แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้อง
และตรีวัสถี แล้วก็ได้อธิษฐานปรารถนาเป็นสาวก อีกคนหนึ่งชื่อโกริตะ สหายทั้งสองนี่มีมานพ250 คน ซึ่งจัดขึ้นในงานฉลองประจำปีณกรุงราชคฤห์บนยอดเขา
ตา
มีมหรสพชมกันอย่างสนุกสนานเต็มยอดเขาไปหมดท่าทีคนดูละครฟ้อนรำการไหลไปกับการแสดง สหายทั้งสองก็พิจารณา ความมั่นคงอารมณ์ในศาสนาที่ไม่ตายกันเถอะ
ใช่คือมันต้องนมแซ่บอ่ะ
อุปติสสะและ ทั้งสองก็เรียนถามอาจารย์สนชัยว่าก็กลับมาปรึกษากันตามลำพัง
กินน้ำฟังอาจารย์หย่อน
ก็
Okay.
ที่ไม่เหลวไหลไม่มีแก่
ต้องกินทั้งมวลแม่น
อมตะธรรม ช่วงมาถึงวันหนึ่งพระอัส อุปติสสะเห็นท่าน มั่นใจในความรู้สึกของตัว อินทรีย์ของท่าน ไปที่เถระ
นั่นขอข้อเสีย เนี่ย
ผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระคุณเจ้ามาสู่พระวิหารนี้ และ ตามใจความ ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และพระมหาสมณะทรงสอนอย่างนี้ อุปติสสะผู้ปรารถนาอมตะธรรมอยู่ในหัวใจ ก็ได้มองไปก็เห็นความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งไหนทั้งหมดก็มีความดับไปเป็นธรรมดา เมื่อดวงตาเห็นธรรมก็รำลึกได้ว่าธรรมนี้แหละ
คลิปนี้ฝากไว้พี่น้องแซ่บแค่ไหน